สวัสดีครับ ผมคุณครูพิรุณไพสนิท จากสุรวิทยาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 สำหรับผลงานวิจัยครุสภาปี 2563 วันนี้ คือผลงานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลการเรียนรู้วิชาชีววิทยา เรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของพืชดอกของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสุรวิทยาคารจังหวัดสุรินทร์โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ตามวัฏจักรการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้น หรือ 5E ครับ วิทยาศาสตร์เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ระบุว่าต้องคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน การส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และก็พัฒนาอย่างเต็มกำลังความสามารถนะและก็เต็มศักยภาพ และก็มุ่งเน้นการปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาอย่างรอบด้านนะครับ แต่จากการประเมิน ผลพิซซ่าเรากลับพบว่าค่าเฉลี่ยของไทยเราต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ 1 ระดับนะครับ แล้วก็ผลการประเมิน O-NET ของสทศ. ก็พบว่าคะแนนวิทยาศาสตร์ต่ำกว่า10%ซึ่งโรงเรียนสุรวิทยาคารก็เจอปัญหานี้เช่นกันครับ จากการที่ผมได้สังเกตชั้นเรียนของตัวเองของคุณครูหลายๆท่านนะจะพบว่า คุณครูมุ่งเน้น นะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เนื้อหาแล้วก็มุ่งที่จะจดจำเพื่อการทำข้อสอบการแข่งขันนะซึ่งหากเป็นเช่นนี้การพัฒนาผู้เรียนนะ ก็จะ ขาดเรื่องของทักษะกระบวนการและก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งอาจจะมีปัญหาตามมานะครับ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ทั้งหลายเนี่ย ที่เหมาะสมกับผู้เรียนบริบทตามมาตรฐานหลักสูตร ก็ได้ถูกรวบรวม และก็กลายเป็นชุดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจนะครับ ข้าพเจ้าจึงได้ พัฒนาชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ดำเนิน การ ตามรูปแบบการจัดการเรียนการสอน 5E ของสสวท.ครับสำหรับการวิจัยในครั้งนี้นะครับ เราจะดำเนินการเป็นขั้นตอนทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ โดยที่ ตัวแปรที่สนใจศึกษาก็คือตัวแปรต้น การจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ตามวัฏจักรการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้น ซึ่งจะส่งผลต่อ การพัฒนาผลการเรียนรู้นะ3ด้านก็คือความรู้ทักษะและก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับมีวัตถุประสงค์ของการวิจัยทั้งสิ้น 4 ข้อนะครับก็คือ 1 เพื่อพัฒนาผลการเรียนรู้วิชาชีววิทยา เพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ด้านความรู้ เพื่อหาประสิทธิภาพและดัชนีประสิทธิผล และเพื่อศึกษาความพึงพอใจในการเรียนวิชาชีววิทยาครับ ประชากรเป็นนักเรียนชั้นม.5 ปีการศึกษา 2560 กลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนชั้นม.5/1 อาการสร้างและการพัฒนาเครื่องมือ ซึ่งได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และก็สร้างเครื่องมือทั้ง 4 ชุดนี้นะครับ โดยทั้ง 4 ชุด แผนการจัดการเรียนรู้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะได้ แบ่งเป็น 8 ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วก็ 8 แผนการจัดการเรียนรู้สำหรับเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของพืชดอกครับ ได้รับความกรุณานะครับจากผู้เชี่ยวชาญทั้ง 5 ท่านดังนี้นะครับ และ ผลการหาคุณภาพของเครื่องมือทั้ง 4 ชุดเป็นดังนี้ครับ แผนการจัดการเรียนรู้ ชุดกิจกรรมการเรียนรู้ แบบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและแบบวัดความพึงพอใจครับเมื่อ เครื่องมือมีคุณภาพนะครับก็จะเป็นบันไดในการพัฒนาผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จนะทั้ง 3 ด้านก็คือ K P และก็ A ครับแบบแผนใช้แบบแผนการวิจัย One Group Pre-Test Post-Test Design จะเห็นได้ว่านักเรียนได้ลงมือปฏิบัตินะครับนักเรียนได้ พูดคุยและก็ร่วมมือกันแลกเปลี่ยนกันสร้างชิ้นงานที่ตนเองพึงพอใจและก็จะนำไปสู่การพัฒนาผลการเรียนผลการวิจัยการพัฒนาผลการเรียนรู้นะครับด้านความรู้จะพบว่านักเรียนผ่านเกณฑ์คุณภาพระดับดีนะครับร้อยละ 100 พิจารณาผลการเรียนรู้จากคะแนนแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนักเรียนมีคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะทุกชุดกิจกรรมนะครับพิจารณาจากคะแนนกิจกรรมรายชุดก็พบว่านักเรียน ผ่านเกณฑ์คุณภาพระดับดีนะจำนวน 26 คนนะครับด้านทักษะกระบวนการได้รับการพัฒนาในระดับที่ดีมาก ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ก็ได้รับการพัฒนาในระดับที่ดีมากจำนวน 17 คนนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ด้านความรู้นะครับ ซึ่ง พิจารณาจากคะแนนก่อนเรียนหลังเรียน ในชุดกิจกรรม พบว่าคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะทั้ง 8 ชุดและแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 ครับ เปรียบเทียบผลการรู้ด้านความรู้จากแบบวัดผลสัมฤทธิ์คะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 ครับ ผลของการศึกษาประสิทธิภาพและดัชนีประสิทธิผลเราพบว่าประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมทั้ง 8 ชุดเป็นไปตามเกณฑ์ และก็มี 2 ชุดที่สูงกว่าเกณฑ์ ประสิทธิภาพของชุดกิจกรรมนะครับโดยรวมเท่ากับ 87.15 ทับ 89.33 เป็นไปตามเกณฑ์ประสิทธิภาพที่กำหนด 85 ทับ 85 ครับ สำหรับดัชนีประสิทธิผลมีค่าเท่ากับ 0.7856 นะครับ นักเรียนมีความก้าวหน้านะร้อยละ 78.56 ผลจากการศึกษาความพึงพอใจ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนในระดับดีมาก สรุปและอภิปรายผลการวิจัยในครั้งนี้ก็คือ ผลการเรียนรู้วิชาชีววิทยาที่นักเรียนเรียนโดยใช้ชุดกิจกรรม การเรียนรู้ตามวัฏจักรการสืบเสาะ 5 ขั้น นักเรียนผ่านเกณฑ์ระดับดีร้อยละ 80 ทุกคน คิดเป็นร้อยละ 100 นะครับ ด้านทักษะกระบวนการและผลการเรียนรู้ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยรวมได้รับการพัฒนาอยู่ในระดับดีมากครับ คะแนนเฉลี่ย หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.01 นะครับ และชุดกิจกรรมก็มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ มีดัชนีประสิทธิผลเท่ากับ 0.7856 ครับผม ผลการวิจัยนี้นะครับเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ มีความสอดคล้องกับผลการศึกษาของฟาคาส อัลเลน และคิลลิง ซึ่ง ได้แสดงให้เห็นว่าการใช้ชุดกิจกรรมที่ออกแบบด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย และก็มีขั้นตอนจะช่วยทำให้ผู้เรียนรู้ด้วยตนเอง มีความสนใจ มีทักษะกระบวนการ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ก็จะนำไปสู่ ความสุข และก็ การพัฒนา ผู้เรียนในรอบๆด้านครับสำหรับข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ก็คือก่อนที่ คุณครูจะได้ใช้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะถ้าได้มีการศึกษาอย่างถี่ถ้วน การได้ทดลองปฏิบัติด้วยตนเองก่อนจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจในการใช้นะครับ ต่อไปเป็นข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป ชุดกิจกรรม ที่ได้สร้างขึ้นนี้นะครับ เราอาจจะมีการ สร้างและก็พัฒนาชุดกิจกรรมที่เหมาะกับ วิชาหรือเนื้อหาอื่นๆได้อีกนะครับ รวมถึงการศึกษาเปรียบเทียบผลของการใช้ชุดกิจกรรมตามวัฏจักรการสืบเสาะการเรียนรู้ 5 ขั้นนี้ เปรียบเทียบกับรูปแบบอื่นๆ และก็ใช้วิธีการวิจัยแบบผสมเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการศึกษาผล